เดินเข้าบ้านไม่ได้นะคะทุกคน จัดการตัดแล้วนะคะทุกคนเนาะจ้ะ น้ำฝนมันลงมาเมื่อเช้าจ้ะทุกคน ทุกคน เดี๋ยวเราจะยกให้ดูกันนะคะ นี่จ้ะดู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 มัน นี่จ้ะมัน มันทับลงมา สีไม่สวยแล้วเนาะแต่ออกมาที่หลังได้เลยจ้ะทุกคนสีสวยสวยจ้ะเนาะ สีสวยมากๆจ้ะ มันมันมันเป็นผล มันมันล้มจะไปฝั่งโน้นนะคะทุกคนมันไม่มาฝั่งนี้เนาะ นี่จ้ะ ปกติมันจะจะตั้งต้นอยู่นะคะทุกคนดอกตรงนี้จ้ะทุกคนเนาะดูดิน้ำฝนนะจ้ะ น้ำฝนตกเมื่อเช้านะคะทุกคนดูดิ น้ำฝนตก ตกเมื่อเช้าจ้ะเนาะพา พาต้นเครื่องฟ้าลงมาเลยจ้ะทุกคน เดี๋ยวเลยต้องจะ ดูมันโยกมากๆอ่ะ เนี่ย เดี๋ยวก็งานเข้ายายเลยอีกแล้วจ้ะก็ต้องตัดตรงนี้เนาะทุกจัดการตัดแล้วนะคะทุกคนเนาะจ้ะ น้ำฝนมันลงมาเมื่อเช้าจ้ะทุกคน ทุกคนมาดูผลงานน้องฝนเมื่อเช้าจ้ะ ดูดอกเพียงพ้าของยายเลยนะคะทุกคนดูดิ นี่จ้ะ ทุกคน เดี๋ยวยายเลยจะยกให้ดูกันนะคะ นี่จ้ะดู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 มัน นี่จ้ะมัน มันทับลงมาเลย ทุกคนมาดูผลงานน้องฝนเมื่อเช้าจ้ะ ดูดอกเพียงพ้าของยายเลยนะคะทุกคนดูดิ นี่จ้ะ ตรงนี้เนาะ สวยมากอาจารย์ทุกคนเนาะ เสียดายมากอาจารย์มันล้มมาฝั่งนี้เนาะมัน มัน คงเอาไม่อยู่แล้วจ้ะเนาะ มีอะไรต้องตัดแล้วนะคะทุกคนเสียดายก็เสียดายเนาะ น้ำฝนตกใส่เมื่อเช้าจ้ะทุกคน กระเด็นใส่กล้องแล้วนะ จ้ะออกสวยงามจ้ะ ตรงนี้ยายเลยก็ทำมันเป็นโค้งตรงนี้นะคะนี่นะคะทุกคน เนี่ยปกติมันจะขึ้นแบบนี้นะคะทุกคน จะขึ้นแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวยายเลยต้องตัดนะคะทุกคนเนาะ ดูมันโยกมากๆอ่ะ ดูมันโยกมากๆอ่ะ มัน มันล้มมาฝั่งนี้เยอะมากอะจ้ะ ต้องตัดทิ้งอะจ้ะเพราะมันหนักเนาะ มันหนักจัดการตัดแล้วนะคะทุกคนเนาะจ้ะ น้ำฝนมันลงมาเมื่อเช้าจ้ะทุกคน ดูมันโยกมากๆอ่ะ จัดการปรับแล้วนะคะทุกคนเนาะ น้ำฝนมันลงมาเมื่อเช้าจ้ะทุกคน ดูมันโยกมากๆอ่ะ จัดการปรับแล้วนะคะทุกคนเนาะ น้ำฝนมันลงมาเมื่อเช้าจ้ะทุกคน ดูมันโยกมากๆอ่ะ ต้องตัดให้มันเบาบ้างละจ้ะมันคงหนักเนาะหนัก หนักอันนี้จ้ะหนักดอกของมันเนาะ อันนี้ดอกชุดก่อนนะคะทุกคนดอกชุดก่อนก็จะดอกตรงนี้จ้ะทุกคนเนาะ น้ำฝนนะจ้ะ น้ำฝนตกเมื่อเช้านะคะทุกคนเดี๋ยว น้ำฝนตก ตกเมื่อเช้าจ้ะเนาะ ตรงนี้เนาะ สวยมากอาจารย์ทุกคนเนาะ เสียดายมากอาจารย์มันล้มมาฝั่งนี้เนาะมัน มัน คงเอาไม่อยู่แล้วจ้ะเนาะ นี่จ้ะ มันโยกมาแบบนี้นะคะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเลยต้องตัดนะคะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเลยก็ต้องตัดแล้วจ้ะ ตรงนี้เนาะ สวยมากอาจารย์ทุกคนเนาะ เสียดายมากอาจารย์มันล้มมาฝั่งนี้เนาะมัน มัน คงเอาไม่อยู่แล้วจ้ะเนาะ น้ำฝนตกใส่เมื่อเช้าจ้ะทุกคน กระเด็นใส่กล้องแล้วนะ มันล้มนะคะทุกคน มันล้มจะทับที่นั่งอยู่ตรงนี้แล้วจ้ะเนี่ยปกติเลยจะมานั่งถ่ายรูปอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ดูเพียงฟ้าจ้ะเพียง เดี๋ยวเลยต้องตัดแล้วจ้ะทุกคนนะเสียดายเนาะเสียดายก็เสียดายนะคะทุกคนดูดิ ดูมันล้มมาฝั่งนี้จ้ะเนาะ เนี่ยเดี๋ยวเลยจะเก็บไม่มีที่นั่งแล้วจ้ะ มันล้มมาฝั่งนี้เยอะมากอะจ้ะ ต้องตัดทิ้งแล้วจ้ะเพราะมันหนักเนาะ มันหนัก ฝั่งนี้ก็จะสวยนะคะทุกคนเนาะ สวยอยู่จ้ะ อะไรนี้นะคะทุกคน เนี่ยปกติมันจะขึ้นแบบนี้นะคะทุกคน จะขึ้นแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเลยต้องตัดนะคะทุกคนเนาะ ตรงนี้เนาะ สวยมากอาจารย์ทุกคนเนาะ เสียดายมากอาจารย์มันล้มมาฝั่งนี้เนาะมัน มัน คงเอาไม่อยู่แล้วจ้ะเนาะ น้ำฝนตกใส่เมื่อเช้าจ้ะทุกคน กระเด็นใส่กล้องแล้วนะ น้ำฝนตกใส่เมื่อเช้าจ้ะทุกคน กระเด็นใส่กล้องแล้วนะ น้ำฝนตกใส่เมื่อเช้าจ้ะทุกคน กระเด็นใส่กล้องแล้วนะ ยายเลยจบคลิปดอกเพียงพ้าเท่านี้ก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวยายเลยก็ต้องตัดมันเนาะ จ้ะต้องตัดอ่ะจ้ะทุกคนอันนี้ มันไม่สวยเลย เนี่ย เดี๋ยวก็งานเข้ายายเลยอีกแล้วจ้ะก็ต้องตัดตรงนี้เนาะทุกเนี่ย เดี๋ยวก็งานเข้ายายเลยอีกแล้วจ้ะก็ต้องตัดตรงนี้เนาะทุก ฝั่งนี้ก็จะสวยนะคะทุกคนเนาะ สวยอยู่จ้ะ ยายเลยมันล้มนะคะทุกคน มันล้มจะทับที่นั่งอยู่ตรงนี้แล้วจ้ะเนี่ยปกติเลยจะมานั่งถ่ายรูปอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ดูเพียงพ้าจ้ะเพียงพ้าล้มมาจะทับเก้าอี้แล้วนะคะทุกคนเนาะ งานเข้าอีกแล้วจ้ะทุกคน งานเข้าเยอะเลยนะคะทุกคนดูดิ เพียงพ้าจ้ะ ทุกคนมาดูผลงานน้องฝนเมื่อเช้าจ้ะ ดูดอกเพียงพ้าของยายเลยนะคะทุกคนดูดิ นี่จ้ะ ทุกคนมาดูผลงานน้องฝนเมื่อเช้าจ้ะ ดูดอกเพียงพ้าของยายเลยนะคะทุกคนดูดิ นี่จ้ะ น้ำฝนตกใส่เมื่อเช้าจ้ะทุกคน กระเด็นใส่กล้องแล้วนะ มันล้มนะคะทุกคน มันล้มจะทับที่นั่งอยู่ตรงนี้แล้วจ้ะเนี่ยปกติเลยจะมานั่งถ่ายรูปอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ดูเพียงพ้าจ้ะเพียงจ้ะออกสวยงามจ้ะ ตรงนี้ยายเลยก็ทำมันเป็นโค้งตรงนี้นะคะ มีอะไรต้องตัดแล้วนะคะทุกคนเสียดายก็เสียดายเนาะ จัดการตัดแล้วนะคะทุกคนเนาะจ้ะ น้ำฝนมันลงมาเมื่อเช้าจ้ะทุกคน มันล้มนะคะทุกคน มันล้มจะทับที่นั่งอยู่ตรงนี้แล้วจ้ะเนี่ยปกติเลยจะมานั่งถ่ายรูปอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ดูเพียงพ้าจ้ะเพียงพ้าทุกคนเนี่ยจ้ะ ถ้ามันโค้งมันก็สวยอยู่นะคะทุกคนเนาะ แต่ฝั่งนี้ไม่ค่อยออกดอกอะจ้ะฝั่งนี้จะเป็นยอดของมันนะคะเนาะลงมาฝั่งนี้จ้ะ เดินเข้าบ้านไม่ได้นะคะทุกคน ดูมันโยกมากๆอ่ะ แบบนี้นะคะทุกคน เนี่ยปกติมันจะขึ้นแบบนี้นะคะทุกคน จะขึ้นแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราต้องตัดนะคะทุกคนเนาะ มีอะไรต้องตัดแล้วนะคะทุกคนเสียดายก็เสียดายเนาะ ฟ้าล้มมาจะทับเก้าอี้แล้วนะคะทุกคนเนาะ งานเข้าอีกแล้วจ้ะทุกคน งานเข้าเยอะเลยนะคะทุกคนดูดิ เพียงพ้าจ้ะจัดการตัดแล้วนะคะทุกคนเนาะจ้ะ น้ำฝนมันลงมาเมื่อเช้าจ้ะทุกคน จ้ะออกสวยงามจ้ะ ตรงนี้ยายเลยก็ทำมันเป็นโค้งตรงนี้นะคะ พาต้นเชือกฟ้าลงมาเลยจ้ะทุกคน เดี๋ยวยายเลยต้องจะตรงนี้เนาะ สวยมากอาจารย์ทุกคนเนาะ เสียดายมากอาจารย์มันล้มมาฝั่งนี้เนาะมัน มัน คงเอาไม่อยู่เลยจ้ะ พาต้นเชือกฟ้าลงมาเลยจ้ะทุกคน เดี๋ยวยายเลยต้องจะ เดี๋ยวยายเลยต้องตัดแล้วจ้ะทุกคนนะเสียดายเนาะเสียดายก็เสียดายนะคะ ทุกคนดูดิ ดูมันล้มมาฝั่งนี้จ้ะเนาะ เนี่ยยายเลยจับเก็บไม่มีที่นั่งแล้วจ้ะนะคะทุกคน เนี่ยปกติมันจะขึ้นแบบนี้นะคะทุกคน จะขึ้นแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวยายเลยต้องตัดนะคะทุกคนเนาะพาล้มมาจะทับเก้าอี้แล้วนะคะ ทุกคนเนาะ งานเข้าอีกแล้วจ้ะทุกคน งานเข้าเยอะเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวดิ เพียงพาจ้ะ สีไม่